เพื่อนๆคะ ต้นช่อม่วงที่บ้านดาวเนี่ยเขาแก่มากละ ดาวก็ตัดแต่งกิ่งให้เขาเรื่อยเลยนะคะ จนเขาก็เหลือแต่กิ่งตอแบบนี้ พอตัดพอแต่งแล้วก็แตกดอกแบบนี้เรื่อยๆ ยิ่งได้ฝนก็ออกตลอดเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วที่สำคัญนะเพื่อนๆ เวลาที่เขาแก่ เมล็ดเขาร่วงดอกเขาร่วง เขาก็เป็นต้นใหม่ต้นเล็กๆ ใต้โคนต้น ถ้าดินดีอุดมสมบูรณ์ มีสารอาหารให้เขาพอได้เกิด เขาก็เกิดค่ะเพื่อนๆ วันนี้ดาวมาตัดแต่งต้นมะนาวที่อยู่ใกล้ๆกัน ดาวมองลงมาเห็นต้นเล็กต้นน้อย ของช่อม่วงนี้ค่ะ หรือพวงครามกับเพื่อนๆ ต้นเล็กๆเขาจะเป็นแบบนี้สัมผัสใบเขาจะหยาบๆ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ ขึ้นเต็มพื้นดินเนี่ย เม็ดที่แข็งแรงเขาก็จะโตได้ เขาก็จะขึ้นนะคะ ดาวก็เก็บตรงนี้แหละเพื่อนๆ นี่ดาวแซะใส่กระถางไว้ สามสี่ต้นนะคะ จะเอาไปปลูกเลี้ยง เลี้ยงก็โตก็ออกดอกสวยเหมือนเดิม เพราะว่าดาวเคยเอาไปเลี้ยงแล้วที่สวนตรงบ้านสวนอีกหลังหนึ่ง ดาวก็ปลูกจนออกดอกสวยงามแล้วค่ะเพื่อนๆ จริงๆตอนใบแก่เขาเนี่ย ใบเขาจะอย่างนี้นะเพื่อนๆ สัมผัสเนี่ยหยาบๆเหมือนกระดาษทรายเลย แต่ใบไม่หยักนะเพื่อนๆ แต่ตอนที่เขาเป็นเบบีเนี่ย ใบเขาหยักค่ะเพื่อนๆ นี่เลย ใบจะหยักๆแบบนี้ค่ะ แต่ความสากก็มี แต่ยังไม่ไม่สากเท่ากับใบที่เขาแก่แล้ว ดาวแซะแบบนี้พร้อมดินเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เอาไปปลูก เลี้ยงไว้ในกระถาง พอโตสักพักเราก็ลงดิน แล้วก็ไปไปเลื้อยตามที่เราอยากได้ เนี่ยค่ะ ให้เขาเพาะผสมพันธุ์ของเขาเองเลย ให้เขาเพาะขยายพันธุ์ด้วยตัวเอง บางทีดาวก็เคยเอาเมล็ดไปเพาะนะคะเพื่อนๆ ก็มีขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง แต่อันนี้อาศัยว่าดินชุ่มชื้น เขาก็จะมาค่ะเพื่อนๆ พอร่วงแล้วเม็ดที่แข็งแรง ก็งามอย่างนี้เลย ประกอบกับดินตรงนี้เขาได้ปุ๋ยเศษหญ้าเศษใบไม้โปะๆเขาก็งามขึ้นงามขึ้น นี่เดี๋ยวฝนก็จะลงเม็ดแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวดาวขอเอาตรงนี้ไปปลูกลงกระถางก่อนนะคะ ไปค่ะ